สวัสดีค่ะ มาโลกะดำนาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ กาเขาเป็นกาข้าวหอมสยามเด้อค่ะเด้อ ก็อยากลกยากแหน่จักหน่อย เพราะว่าตอนที่หว่าน มันเจอฝนเนาะค่ะเนาะ เจอฝน พอเฮาก็พอกำแล้วแล้วเฮาก็มาเตะ น้ำก็อยากเลิกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะปกตินั่นจะน้ำจะตื้นกว่านี้เด้อค่ะเด้อ เฮาให้น้ำอันนี้ตัวนี้เฮามาซ้ำตะกร้า พอใกล้สิเบิดแล้ว อันใดนะเฮาก็สั่นจักหน่อย เพื่อให้ต้นใดที่มันขาดมันได้ตกลง เนี่ยค่ะ ชีวิตของชาวนา มาบัดนี้เฮาก็มาดำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ ที่ลกไว้แล้วเด้อค่ะเด้อ จับเบิ่งซี่เด้อค่ะเด้อ จับเบิ่งซี่ มาบัดนี้ ใส่ สองสามจีบเด้อค่ะเด้อปักลงเลย ส่วนแม่ต้อยจะเป็นดำบ่สับวางเด้อค่ะเด้อเออดำสับวางเด้อค่ะเด้อ ดำได้ ดำได้ทั้งสองอย่าง ดำสิแบบ สับวางหรือเป็นแถวก็ได้ ต้อยต้อยจะมาดำสับวาง ยึดถือเอาแบบชีวิต บ้านๆแบบผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเฮ็ดพาเฮ็ดแตะกี้เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะชีวิตชาวนา สวัสดีค่ะ